สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับน้ำเก๊กฮวยและน้ำลำไยของ mamemi นะครับเดี๋ยวชิมกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่าในส่วนที่เป็นน้ำเก๊กฮวยนะครับเราได้นะครับน้ำเก๊กฮวยมา เก้าสิบสี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสี่จุดเก้าเก้า อ่ะตีไปเก้าสิบห้าไป เหลืออีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม่ทำอะไรส่วนในเรื่องของน้ำลำไยนะครับเราได้น้ำลำไยมา เก้าสิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตีไปเก้าสิบหกไป เก้าสิบห้าจุดห้าห้า เอาเป็นตัวเลขถ้วนๆไม่ได้เหรอครับ <laughs> มาชิมกันดีกว่าครับว่าเป็นกันบ้างอ่าตัวนี้นะครับบริษัทที่ผลิตคือและตาซอยนะจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้และตาซอยนอกจากอะไรทำ นมถั่วเหลืองนะครับยังทำไอ้นี่ด้วยเหรออันนี้จ้าสีก็เหมือนเก๊กฮวยทั่วไปนะครับอันนี้ดมกลิ่น โอเคนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับคราวนี้คือชิมรสชาติจ้ะ อืม ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ก็ ตัวเนี้ย เป็นน้ำเก๊กฮวยนะครับที่ สำหรับพี่อั้นนะเนื่องจากพี่อั้นเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานนะครับพี่อั้นรู้สึกมันหวานไปนิดนึงต้องใส่น้ำแข็งไปนิดนึงแต่ไม่ถึงกับหวานมากนะก็ นะครับใส่ใส่น้ำแข็งเย็นๆไปนิดนึงอ่ะมันจะช่วยละลายนะครับแล้วก็แบบว่า พอดีสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานไงไม่ใช่หวานมากนะแต่หวานไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดหวานกลางๆเนี่ยมันขึ้นมาหวานกลางๆมาอีกนิดนึงพอดีพี่อั้นไม่ชอบกินหวานมาคราวนี้ดูกับน้ำลำไยจ้ะ โอเคกลิ่นก็โอเคนะที่ชอบคือกลิ่นเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ อืม ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับตัวเนี้ย รู้เลยว่านี่จริงๆด้วยน้ำตาลทรายแดงพอคุณใส่น้ำตาลทรายแดงไปนะครับมันจะมีความ หวานความข้นอะไรที่มันต่างจากน้ำตาลทรายขาวไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นน้ำตาลธรรมดาใช่อันนี้ก็ใส่น้ำตาลธรรมดามานะเขียนว่าน้ำตาล ก็ตัวนี้ก็ให้รสชาติของความที่มันอะไรเป็นธรรมชาตินะครับเวลาเราต้มอะไรกินเองพวกนี้เราจะได้รสชาติมาอย่างนี้นะครับเพราะบางเจ้าเนี่ยนอกจากเขาใช้น้ำนะครับเขายังใส่พวกผงนะครับเก๊กฮวยหรือว่าผงของลำไยเข้าไปเนี่ยมันทำให้แบบว่ามันจะมีความเข้มที่แบบว่าเราต้มกินเองอ่ะมันไม่ได้รสชาติงั้นอันนี้ก็แบบว่าคล้ายๆรสชาติที่เราต้มกินเองนะครับเพียงแต่ว่า แนะนำว่าใส่น้ำแข็งนิดนึงเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับใส่น้ำแข็งนิดนึงแล้วมันจะพอดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบกินหวานแล้วคุณก็มันก็จะพอดีนะครับแต่ว่าโอเครสชาติค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับคือตัวนี้นี่ทั้งสองตัวนะครับมีเครื่องหมายตาฮาลาลนะครับดังนั้นพี่น้องมุสลิมก็ทานได้นะจ๊ะโอเคครับเป็นตัวการรีวิวคลิปนี้ไปที่นี้ครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ